สวัสดีครับมื้อนี้พามา ถักไม้กวาดเนาะครับเนาะถักไอ้ฟอย ต้นอ้อ ผมเก็บมาตากแดดแล้ว ก็มาสั่นให้มันออกนี่พี่น้อง สั่นให้ดอกมันออกเบิดนะ มันนี่ก็มาลิลิ ลิออกนี่นี่ตัวนี้ผมลิออกจากไอ้นี่ อุปกรณ์เฮามีเนาะก็มีเข็ม เข็มกับฟางกับมีด มาเบิ่งกันเลยครับ นี่พี่น้องเฮาก็จับมา ไอ้ตัวนี้ตัวมีการตัวนี้ตัวบ่มีการเฮาก็มา มาใส่กัน ใส่กันฟางเฮากับผูกเด้อฟาง ผูกฟางผูก ตึงๆเลยพี่น้อง ผูกนี่อ่ะ ไม่เฮา นี่ปักลง ปัก ปักมาจากหัวลงข้างล่าง ดึงมันนี่ ต้นสีแน่นบ่แน่นมันขึ้นอยู่กับเฮาตึงไง ดึงตึงๆไงพี่น้อง เนี่ย ประมาณ ดึงตึงๆ อืมกับบิด บิดสิพี่น้องบิดนี่ บิดมัน บิดฟึบ ปักลงมานี่ ปักลงไง ดึงมัน นี่ให้เป็นบ่วงไว้เนี่ยนี่ เฮาก็จับมาอีก จับมาไอ้ แล้วแต่มันหน่อยมันหน่อยหรือมันหลายครับมันหน่อยล่ำหน่อยนะเฮาก็ใส่สองสามล่ำสี่ล่ำก็แล้วแต่ นี่ เนาะ เฮามาเห็นนะ ฟึบเฮาก็จับตัวนี้มาอีก นี่ จับตัวนี้มาฟึบ นี่ฟึบ นี่เนาะ ฟึบเฮาก็บิดคือเก่า บิดคือเก่าสิเนาะ เฮาก็ปักลงเห็นไหมนี่ปัก ปักทัดทัดทัดลงมานี่เส้นล่างนี่ ปักลงมาเห็นไหม เฮาก็ดึงมัน ดึงฟืด ฟืด ตัวนี้เอาดึงตายเลยเด้อฟึบเฮาก็บิดไปบิดมาอีกไป มา เฮาก็ปักปักตัวนี้ ปักลงเฮาเฮ็ดเป็นบ่วงนะตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ดเป็นบ่วง อู้ พี่น้องอุ้ย กัดแขวพร้อม พี่น้อง นี่ นี่ เฮาก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ ใส่ลงไปเรื่อยๆ นี่ เฮาก็จับใส่ นะ นี่ เฮาก็จับตัวที่เฮาหลอกมาแล้วนั่นนี่ เฮาก็ใส่ลงไป นะฮึบนี่ เฮาเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ เดี๋ยว นี่เฮากับปักนี่คือเก่านี่ ปักตัวนี้ลง นี่หน่อย ตัวนี้เฮาเอาไอ้ ดึงแหนนเลยตัวนี้นี่ นี่ นี่ ตัวนี้ไอ้ดึงเลย ชึบเฮากับบิดอีกฟึบนี่ เฮากับปักลงคือเก่านี่ นี่ปักลง ตัวนี้เฮาเฮ็ดเป็นบ่วงไว้นะ นี่เฮ็ดเป็นบ่วงไว้สิพี่น้องอันนี้ เฮาก็จับใส่อีก คันอันใหญ่ๆเฮาก็ใส่สามอัน ก้านมันใหญ่ๆจังซี่นะนะ เฮาก็เฮ็ดลง นี่พี่น้อง เฮาก็จับนี่มาเฮาใส่นี่ ฟึบ ฟึบฟึบ เห็นป่ะเดี๋ยวเป็นลายเห็นป่ะ เดี๋ยวเป็นลายเลยนะ แต่มันต้องหลายอันนะ เฮาก็ปักลง ชิกนี่เห็นป่ะ ปึ๊บ โอ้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  ของของเอากล่องพร้อมของโทรศัพท์พร้อม อืม เอาละ ใส่นอกไปเนาะ ปีหนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ลืมไปละ บ่ลืมหรอก สิบมีคู่นี่พี่น้อง นี่สิเขาก็หมุนไปสิวันนี้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักเด้อครับเด้อ เฮ็ดเป็นวงไว้เขาก็เอาใหม่ นี่ใส่สามลำ เดี๋ยวแต่ลำหน่อยลำใหญ่เขาก็จับตัวนี้มา เขาก็ใส่ ฟึบเขาเป็นวงไว้เขาก็ดึงบัด ดึงฟึบนี่เขาก็บิดฟึบ เขาก็ได้ ยืดออกให้มันตึงงามนั่น นี่เริ่มเป็นละ เริ่มเป็นล่างละเขาก็เสียบ เฮ็ดจังซี่วนไปเรื่อยๆพี่น้อง หมุน นะ ตัวนี้ไอเอาตึงเลยดึงให้ตึงเลยฟึบเนี่ยเขาก็บิดมาที่เราเห็นป่ะ เริ่มเป็นรูปร่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ให้เป็นบวงไว้เขาก็จับมาอีก ก็เฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆจนไอ้แล้วจน จนกลัวเฮาพอใจว่ามักหน่อยหรือมักใหญ่ ให้มาใส่ฟึบ ดึงฟึบนะเห็นไหม ดึง ฟึบหมุนเนี่ย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้พี่น้อง ปัก ฟึบ ดึง ดึงให้ตึง ดึงเลย ฟึบบิดฟึบ นี่สิไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ปักฟึบ ฟึบนี่ เห็นเป็นบวงไว้ เห็นบวงไว้ ปักลงฟึบ เป็นเป็นรูปเป็นร่างเขาจับใส่ไปนี่ ฟึบดึง ฮะ เพชรจังสิไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ลงไป จับใส่ ฟึบดึงฟึบ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่เอาไปเฮ็ดเป็นบ่วงแล้วก็จับมา สองลำหรือสามลำหรือจักลำก็แล้วแต่นะ แล้วแต่หนาแต่บาง เฮาก็จับตัวที่เฮาหล่อออกมา เฮาก็มาแนบ เป็นบ่วงเฮาก็ดึงเห็นป่ะ ดึงเฮาก็ดึงแน่นๆเลยนะ ดึงแน่นๆเฮาก็บิดพี่น้องเห็นป่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเห็นป่ะ เฮาก็จัดพร้อมจัดให้มันงามมันนะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ อืมพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เก็บปักมือ เลือดคม แต่ตัวนี้เขาบ่เอาเด้อตัวนี้ตัวนี้เขาเฮ็ดเป็นลายเห็นบ่นี่ตัวนี้เขาดึงเข้าไปเห็นนี่ เฮ็ดให้มันเป็นลายเขาก็บิดเห็นบ่ นี่มันจะเป็นลายนี่ ซิดมีคู่ นี่แต่ตัวนี้เขายังเฮ็ดเป็นบ่วงไว้ตัวทั้งดากมัน แค่เฮ็ดไปเรื่อยๆอืมเฮ็ดเป็นบ่วงไว้แนวนี้ เขาก็เอาไม้มาใส่อีกคือเก่า เดี๋ยวนะ รักษาเนี่ยผู้เดียว แล้วคือเป็นบ่วงลงแล้วเนี่ย ฟึบเนี่ย ดึงฟึบนั่น เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คิดได้ละพี่น้อง เดี๋ยวกันเด้อ พี่น้องก็ใส่ไปอีก ดึงฟึบ บิด สำคัญเราต้องจัด จัดให้มันงามๆนำหน้าเนี่ย ประมาณนี้ก็พอแล้วพี่น้องบัดนี้ พอแล้วเรายังถักไปต่อได้เด้แต่เราบ่ต้องใส่เราถักไปเรื่อยๆแล้วแต่เรามัก ให้มันโค้งงามส่ำใดก็แล้วแต่มักนะ อืมบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม เห็นไหม เฮ็ด แต่ผมพอแล้วบัดนี้ ลงบัดนี้ ลงบัดนี้ พอแล้ว เบิดเลย บ่ได้เก็บมาหลายเก็บมาแค่ไอ้อันนี้ อาเพิ่นมาเก็บไป ลง ลงบ่ยากเพื่อนนี่นี่ เวลาที่ลงเฮา เฮาก็เฮ็ดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆสิน้อยๆนะหักน้อยๆดอกตัวนี้ บ่ยาว นี่เนาะประมาณนี้ นะ